จังหวัดพังงาจัดงาน Phangnga Fruit Fest สองพันยี่สิบสาม บุฟเฟ่ทุเรียนสาลิกาของดีเมืองพังงา กระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มราคาผลไม้ตามฤดูกาล เพิ่มยอดขาย เพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกนทัศน์กุลวานิช ประธานหอการค้าจังหวัดพังงากล่าวว่า การจัดงาน Phangnga Fruit Fest สองพันยี่สิบสาม บุฟเฟ่ทุเรียนสาลิกาของดีเมืองพังงา เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ราคาผลไม้ตามฤดูกาล เพื่อเพิ่มยอดขายด้านการตลาด เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรให้ได้ราคาที่เหมาะสม ส่งเสริมพัฒนาการผลิตการเกษตรในจังหวัดพังงาให้มีคุณภาพและปลอดภัย ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลผลิตการเกษตร และของดีจังหวัดพังงาให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างกว้างขวาง ซึ่งเป็นการจัดงานครั้งแรก ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตลาดบิวมาร์เก็ต ตำบลคึกคัก อำเภอ TAKUAPA จังหวัดพังงา สำหรับการจัดงานครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตร โดยเฉพาะทุเรียนสาลิกา ราชาผลไม้ มังคุดทิพย์พังงา ราชินีผลไม้ และผลไม้อื่นๆของจังหวัดพังงา รวมทั้งอาหารจานอร่อยในพื้นที่จังหวัดพังงา เช่น ชาชักไอแต่ ขนมอาโป้ง ขนมจีนน้ำยา กระท้อนทรงเครื่อง ของฝากของที่ระลึก
ครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการผลไม้ของจังหวัดพังงา จังหวัดพังงาของเรามีทุเรียนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นั่นคือทุเรียนสาลิกาพังงาราชาทุเรียนบ้านแล้วก็มีมังคุดทิพย์พังงาราชินีผลไม้ของจังหวัดพังงานะครับในขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เป็นฤดูกาลผลไม้แล้วก็ เรามีผลไม้ออกสู่ท้องตลาด ในระดับของจังหวัดระดับอำเภอต่างๆมากมายนะครับวันนี้เราจัดงาน Fruit Festival สองพันยี่สิบสาม ของหอการค้าเพื่อกระตุ้นการบริโภคผลไม้ อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับมาบริโภคมาทานผลไม้ของจังหวัดพังงาท่านจะไม่ผิดหวัง ราชาผลไม้พังงาทุเรียนสาลิกาพังงาราชินีผลไม้พังงามังคุดทิพย์พังงาอย่าพลาดโดยเด็ดขาดครับ
ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่จังหวัดพังงา ร่วมเที่ยว ชม ชิม ช็อป ภายในงาน Phangnga Fruit Fest สองพันยี่สิบสาม บุฟเฟ่ทุเรียนสาลิกา ของดีเมืองพังงา ในราคาท่านละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับประทานได้ไม่จำกัดเวลา กับราชาทุเรียนบ้าน และราชินีผลไม้ มังคุดทิพย์พังงา ภาสุรัตน์เจียมสายใจ สวท TAKUAPA รายงาน